สามสิ่งที่ครูเปปเปอร์ชอบทำในการลง skincare ไม่ให้ผิวแก่นะคะ ซึ่งบอกก่อนว่าอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวที่ชอบทำเป็นประจำทุกวันในการลงนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยหลังล้างหน้าเนี่ยครูเปปเปอร์ก็จะชอบลงเป็นพวกน้ำตบหรือว่าลงเป็นพวกโทนเนอร์ essence อะไรพวกนี้ก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะคะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการเปิดผิวแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วมันก็รู้สึกสดชื่นด้วยเพื่อนๆ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังทำให้เวลาเราลงเซรั่มในลำดับต่อไปอ่ะมันก็ไม่เปลืองเซรั่มด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นหลังล้างหน้าแล้วหน้ายังเปียกๆอยู่ แล้วเราก็ลงเซรั่มเลย ถามว่าได้ไหมก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นพวก essence พวกเนี้ยมันจะมีสารสำคัญต่างๆ แล้วมันก็จะเป็น essence ที่เนื้อมันจะไม่ใช่เป็นน้ำอย่างเดียวอะเนื้อมันจะมีความ moist อะซึ่งความ moist หรือความมันหรือความ oily ที่มันอยู่ในเนี้ยบางๆเนี่ยมันจะทำให้ skincare ในลำดับต่อไปอะซึมลงผิวได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่สองคือเวลาครูเปเปอร์จะลงเซรั่มแล้วถ้าเป็นเซรั่มเกี่ยวกับแก้เรื่องริ้วรอยเนี่ยครูเปเปอร์ชอบลงเน้นย้ำนะคะ ในจุดที่แบบเราเป็นร่องลึกอะไม่ว่าจะเป็นร่องแก้มนะคะ หรือว่าพวกใต้ตาหรือว่าหน้าผากครูเปเปอร์ก็จะชอบลงเน้นย้ำอีกหนึ่งรอบ ก็คือพูดง่ายๆว่าลงทั่วทั้งหน้าหนึ่ง step แล้วใช่ไหมแล้วก็เอามาทาเน้นย้ำอีกอะเป็น step ที่สองแบบนี้ค่ะ trick ข้อสุดท้ายข้อที่สามนะคะ ก็คือเวลาครูเปเปอร์ทา skincare นะ อันเนี้ยมันทำให้หน้าครูเปเปอร์อะไม่ค่อยเป็นริ้วรอย เพราะว่าครูเปเปอร์จะใช้แค่สามนิ้วนี้เท่านั้นนะคะ ในการลง skincare แล้วก็จะใช้แค่บริเวณปลายนิ้วปลายนิ้วตรงนี้ในการลงจะไม่ใช้ฝ่ามือจะไม่ใช้นิ้วชี้แล้วก็นิ้วโป้งเลยค่ะ เวลาเราทาเราก็จะลูบแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้ผิวของเราอ่ะมันไม่ย่น แล้วก็มันไม่อักเสบง่าย มันไม่เหี่ยวง่ายนั่นเองค่ะ เพราะว่าสามนิ้วเนี้ยแล้วก็ลงที่ปลายนิ้วแบบนี้นะน้ำหนักมือมันจะเบานะคะ เบาในขณะที่ว่าผิวเรามันจะไม่ยู่ตามนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากหน้าอ่อนกว่าวัยนะคะ ก็ลองเอาสามทริคนี้ของครูเปเปอร์ไปทำกันดูนะคะ